ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม CoNela คนเก่าคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม Car Parking Multiplayer ภาคที่ 2 นะครับผมใช่หรือเปล่าใช่ภาคที่2เนาะถูกต้องแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาสุ่มซื้อรถใน World Shell นะครับเพราะว่าผมมีอยู่ 1,000 ทอง นี่ครับโอ้ยเดี๋ยวกดผิดนี่ครับ 1,000 ทองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาสุ่มซื้อรถมาสักคันหนึ่งผมจะเลือกหาคันที่ดีที่สุดนะครับ 1,000 ทองถามว่าผมได้มาจากไหนนะครับผมได้ทำการขายรถกระบะที่ผมมีอยู่นะครับ เรียบร้อยละขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับกระบะที่น่ารักของผมนะครับผม <laughs> โอเค ผมว่าจะขายอีกสักคันอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามีรถที่แต่งไว้หรือเปล่าทำไมรถในอันนี้ผมมันเยอะจังวะ มันเยอะมากเลยเอ้ยคันนี้ขายได้อยู่โอเคงั้นขายคันนี้อุ๊บมีแถมหวอให้ด้วยนะบอกเลยใครที่ได้ไปนี่โคตรคุ้มเลย นะครับ 1,000 ทอง แล้วผมตั้งชื่อให้เลย CoNela นะครับผม ดูซิว่ามันจะ ขายได้ไหมเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะเต็มนะครับ ขายได้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ขายรถไม่เต็มนะครับผมโอเคสุดยอด S13 ผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยวันนี้ถามจริงผมก็นึกว่าผมแต่งไปแล้วนะครับ มีคันไหนอีกที่ผมยังมีวะ ซิลเวียไงซิลเวียก็ไม่มี 350Z Fairlady ก็ไม่มี โอ้ตายหาละ FK ก็ไม่น่าจะมีFK มี FK คันนี้ จำได้ว่าผมแต่งเองนี่หว่าโอเคทุกคนไป เดี๋ยวเราเนี่ยเข้า World Shell ดีกว่ามันจะได้ไม่เสียเวลามากเปิดมาคันแรกนะครับผม คันนี้ก็เหมือนจะดูดีนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ผมจะให้เป็น เอาให้กดไลค์ให้เขาหน่อยละกันนะครับผม แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่คนไทยเป็นคนแต่งนะโอ้โห มันก็ดูดีนะแต่ใส่ล้ออันนี้มานี่คือแบบไม่ work เลย ผมไม่ชอบเอา dislike ไป800เองคันนี้800เองลืมดูราคาเลยนะครับ คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมเอา dislike ไป สุ่มซื้อนะครับผมสุ่มซื้อนะบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เล็งว่าจะเอาคันไหนไว้นะครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยว โอ้ เป็นลายหน้าอุ้ย น่าจะเป็นคนอันนี้ปะเนี่ยกาตาร์ประเทศแต่งธงประเทศกาตาร์นะครับผม คันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม ปรับแต่งเป็นหน้าคนนะฮะ โอ้นี่ Dodge Viper ว่ะทุกคน เอา dislike ไปซะ แต่งอะไรมาก็ไม่รู้อุ้ย RX7 ว่ะ คันนี้แต่งเป็นกระทิงแดงนะครับผม Red Bull Red Bull กับกระทิงแดงนี่คนละอันกันนะครับ โอเคกดไลค์ให้หน่อยแต่ขอผ่านก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ สวยแต่ยังไม่ถูกใจว่างั้นเถอะนะฮะ ไปดูกันคันต่อไปเรื่อยๆ โอ้โห อันนี้ก็รู้สึกเฉยๆนะไม่ได้ตื่นเต้น โอ้โห i8 หรือเปล่า i8 นะฮะไม่เท่าไหร่ครับผม ไม่สวยงามเลยนะครับแต่งอะไรมาก็ไม่รู้แต่ละคนนี่ อันนี้แต่งเป็นซุ้มล้อคาร์บอนนะครับเหมือนจะเอาลายแปะๆไปนะไม่ได้แต่งเองนะครับผม โหคันนี้แต่งเป็นลายอะไรวะนี่ <laughs> เป็นลายคนขี่ ลูกระเบิดอยู่ ก็เฟี้ยวดีนะกดไลค์ให้หน่อย ความคิดสร้างสรรค์ดีครับอันนี้ชอบความคิดสร้างสรรค์ครับ แต่รุ่นรถนี่ จะเก่าไปหน่อยนะ ถ้าเอารุ่นที่ใหม่ๆมาก็จะ work มากเลย อันนี้เป็น BM ครับขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ จอร์จไวเปอร์ลายเหมือนจะเป็นงูครับหัวงูนะฮะ โอ้เพราะว่าจอร์จไวเปอร์เนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเป็นงูนะครับผม เขาเลยแต่งเป็นงูมาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ อุ้ยลืมกดไลค์ให้เขาเลย โอ้โหรถพี่ดอมมา รถพี่ดอมโทเลโต้เลยครับผม โอ้โหบอกได้คำเดียวว่า แต่งลายอีหยังวะ ทุเรศมากเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้มันรถอะไรดิ ผมไม่เคยเห็น คือเขาถอดข้างหน้าออกเหรอ แล้วเดิมๆนี่มันคือรุ่นอะไรวะ เอ้ยเท่ดีวะ คุ้นๆนะ เหมือนจะเป็นซุปเปอร์คาร์หรือเปล่าวะ คุ้นๆมากเลยครับผมแต่ ลายนี่ เหมือนจะทำแบบเลอะๆมานิดนึงนะครับไม่เท่าไหร่กดไลค์ให้หน่อยคือแบบ มันเฟี้ยวตรงที่เขาถอดไอ้ข้างหน้าออกหมดนี่แหละ เอ้า คันนี้อีกแล้วเหรอไม่มีคันใหม่แล้วเหรอ โอ้คันนี้ซูเปอร์ไม่เท่าไหร่ครับข้ามคันนี้แต่งเอาเรื่องว่ะทุกคนครับ Civic Type R นะครับ ถอดข้างหน้าถอดข้างหลังออกนะฮะอย่างกับรถดิฟเนี่ย <laughs> แต่งอะไรมาวะนี่แต่ลายแต่งลายได้สวยอยู่ครับ แต่มันเสียทรงรถไปแล้วอะดิ ไม่มีรถที่ถูกใจสักคันหนึ่งเลย 1,000 ทองผม ต้องเอาให้คุ้มแล้วบอกไว้ก่อน อุ้ย ลายสวยนะเสือดำครับ ลาย Black Panther นะฮะ แต่มันมีธงติดมาด้วยแต่ธงนี้มันถอดได้นี่ ธงนี้มันถอดได้ครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันถอดธงได้ เฮ้ย คันนี้ ผมว่ารถบักชัวร์อุ้ย ลายหน้านารูโตะด้วยทุกคน น่าจัดไหม โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสายตาแบบนี้นะครับผม อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหมีลายรถตำรวจด้วย ตำรวจอเมริกาซะด้วยสิประเด็นเท่าที่หาไปหามานะครับมันก็ไม่เจอลายที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยสวย โอ้โหเป็นคันนี้ด้วยนะครับผม BM คันปกเกมแน่เลยนี่ ใช่ปะผมว่าใช่แน่เลยนะครับผมมันคือ BM คันปกเกมนะฮะ อุ้ยสวยมากสวยมากเป็นลายรถดิฟนะครับผม ว้าว ขอข้ามก่อนนะ <laughs> ยัง ต้องการลายที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์แบบลายที่มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แปลกพอไหมนี่แปลกพอไหม โอ้โห เหมือนมันจะวนมาที่เดิมๆบ้างก็มีนะโอ้โหอะไรวันนี้แสบตามาก โอ้โห <laughs> โอ้มาเป็นรถบัสเลยดราก้อนบอลด้วยนะฮะ เอาเรื่องนะครับผม รถบัสลายลาดราก้อนบอล เฮ้ยเฟอร์รารี่อยากมีแลมโบลงขายปะ ผมว่าผมยังเห็นแลมโบหลุดๆมาอยู่นะ เพราะว่าเขาออกจากเกมนี้ไปแล้วนะครับ แลมโบกินี่นะฮะน่าจะโดนกลัวโดนฟ้องแล้วมั้ง ก็เลยเอาออกไป <laughs> มันวนกลับมาคันเดิมอีกแล้วโอ้โหลาก็บอลอีกแล้วนะฮะ ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมก็สวยก็เท่ดีอยู่นะพูดถึงว่าโอ้โหนี่การ์ตูนเฮ้ยทุกคนครับ เฮ้ยลายนี้ถูกใจผมว่ะ CJ นะผมจากเกม GTA San เฮ้ย โคตรเฟี้ยวเลย แต่ผมหามานานมากแล้วนะแบบไม่เจออะไรเลย เฮ้ยคันนี้ลายที่ว่ะ กว่าจะแต่งได้ขนาดนี้มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย โหโคตรเท่ เป็นลายหน้าปกเกมด้วยนะครับ อยากได้ว่ะหามาตั้งนานก็คือจะมาจบที่ CJ คาวจอห์นสัน โอ้ my god ขอดูคันถัดไปหน่อยสิ สักครู่นะ คันถัดไปจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวดูซิ โอ้โหขี้กากขี้เกลือมาก เอาแล้วกลับมา มันกลับมาคันเดิมไม่ได้เอา โอ้โห ผมก็นึกว่ามันกลับมาคันเดิมได้ คือผมไม่เคยกดย้อนกลับไง โห คันนี้ทำสวยว่ะ เฮ้ย ทำดีทำดี เฮ้ยคันนี้สวย สวยสุดแล้วตั้งแต่ดูมา โอ้โหหรือว่าผมอาจจะถูกโฉลกกับพวกรถแบบแนวแบบนี้วะ คือเห็นปุ๊บผมรู้เลยว่าสวยมาก ลายอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผม สวยจริง เฮ้ยสวยอะ ชอบก็จัดไปดิ จัดเลยโอเค แต่ลายมันดูไม่ได้เยอะเลยนะ ทำไมพอซื้อมาแล้วมันไม่สวยวะ ทำไมพออยู่ในร้านแล้วมันสวยวะ เอ้ย ยังไงนี่ ลืมดูแรงม้าด้วยเมื่อกี้ โอ้โหเดิม ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละขอลองไปวิ่งหน่อยไหนมาลองวิ่งดูหน่อยสิ กับคันนี้ครับ มันชื่อรุ่นอะไรนะไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้จักรู้แต่ว่าเฟอร์รารี่ อันนี้ขับ4ยัง เช็คก่อนนะครับยังนี่ว่าก็ว่าเอาใหม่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  ดูที่จะวิ่งได้เท่าไหร่ครับ เหมือนจะเป็นรถที่ทำ FGG มาเพราะว่ามันแรง torque มันอยู่ 2,300 อะ แต่แรงมาน้อย โอ้โห คุ้มค่าไหมวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยความเร็วเริ่มมา รอบอาจจะมาช้า300ครับตอนนี้ จะบอกไม่ถึง400อุ้ยแต่พอสับ ต้องไปปรับรอบเกียร์ใหม่นะนี่ พอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บนี่คือมันพุ่งเลยนะครับผมความเร็ว พุ่งเป็นน้ำเลย ไปละ400โอ้ เดี๋ยวโอ้ยมันกระตุกอะไรวะเนี่ย โอ้400คุ้มไหมนี่ เอาจริงก็แอบเสียดายอยู่นะครับผม แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่เอาไปลงขายเหมือนเดิมเพราะว่า มันขายได้นะครับ ผมว่าผมไม่คุ้มว่ะแต่มันขายได้แค่ทีละคันนี่ เฮ้ยมันขายได้หลายคันพร้อมกันเลยเอ้าเพิ่งรู้ แล้วคันที่ขายก่อนหน้านี้ผมขายรุ่นอะไรไปนะ เป็น S13 อันนี้ขายอยู่โอเค อ๋อมันขายได้แบบหลายคันแต่ก่อนมันขายไม่ได้พร้อมกันไงผมก็เลยงงว่ามันขายได้ด้วยหรอ โอเค สรุปคุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะครับผมทุกคน คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ขายลงขายไปก่อน <laughs> ซื้อมาทำไมเนี่ย อีกแล้วเหรอซื้อมาทำไมเนี่ย โอเคครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ